ในพระ
ประธานสภาสตรีลงพื้นที่ให้กำลังใจ พร้อมมอบถุงยังชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น แก่ผู้ประสบภัยจากเหตุความไม่สงบชายแดน วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหก นาฬิกา นางสาวสุกัญญาประจวบเหมาะ ประธานสภาสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชินูปถัมภ์พร้อมคณะ ได้ลงพื้นที่อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเยี่ยมให้กำลังใจประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุความไม่สงบตามแนวชายแดน ซึ่งได้อพยพมาอาศัยอยู่กับญาติในพื้นที่ดังกล่าว อำเภอวารินชำราบ ในการนี้คณะได้มอบถุงยางชีพจำนวน สามร้อยห้าสิบ ชุด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นแก่ผู้ประสบภัย พร้อมทั้งเล็งเห็นถึงความสำคัญของเด็กที่มากับผู้ปกครอง จึงได้มอบตุ๊กตาและของเล่น เพื่อสร้างรอยยิ้มและลดความตึงเครียดในสถานการณ์ที่ยากลำบาก กิจกรรมครั้งนี้เป็นไปด้วยความอบอุ่น และสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนอย่างยิ่ง โดยมีนางสาวกิตธัญญาวาจาดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอุบลราชธานีเขต สี่ พรรคเพื่อไทย และรองประธานคณะกรรมาธิการกิจการเด็ก เยาวชนสตรี ผู้สูงอายุ คนพิการ และผู้ด้อยโอกาส สภาผู้แทนราษฎร ให้การต้อนรับ และประสานงานในพื้นที่อย่างใกล้ชิดทางนี้สภาสตรีแห่งชาติยังคงเดินหน้าสานต่อภารกิจด้านมนุษยธรรม พร้อมยืนยันเจตนารมณ์ในการช่วยเหลือผู้เดือดร้อนอย่างต่อเนื่องทั่วประเทศ
ทั้งหมดลง ร้องเพลงชาติไทยครับ